น้ำไว้ใช้เพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำในฤดูแล้งเอาหมายเลขอะไรมาใส่ใส่เลย 2พระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญมีลักษณะผสมผสานกับวัฒนธรรมดั้งเดิมของไทยจนกลายเป็นวัฒนธรรมไทยในที่สุด หมายเลขอะไรลูก3ปัจจัยบนจอนะคะ มีนะ ถ้าใครนึกไม่ออก 3พระมหาธรรมราชาที่1ลิไทยทรงพระราชนิพนธ์ไตรภูมิพระร่วงโดยอาศัยความรู้ทางพระพุทธศาสนามาประยุกต์ใช้สำหรับสอนผู้คนให้รู้จักเกรงกลัวต่อบาป
หนูไม่สามารถ มันยังจำได้เลย
4ในสมัยสุโขทัยจำนวนผู้คนยังมีไม่มากพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นประมุขของอาณาจักรจึงเป็นเสมือนบิดาของบุตร อันไหนเป็นการรับความเจริญจากวัฒนธรรมอื่นสังคมและสภาพแวดล้อมหรือภูมิ